กฤษเดินหลงเข้าไปในป่าลึก เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากแนวต้นกล้วย เหมือนกำลังเรียกหาเขา ทันใดนั้น หญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้น เธอมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มแฝงไปด้วยความเศร้า ก่อนพูดขึ้นเบาๆ เจ้ามาที่นี่ เพราะชะตากำหนดไว้แล้ว กฤษรู้สึกเหมือนถูกสะกด เขาค่อยๆก้าวเข้าหาเธอโดยไม่รู้ตัว นวลจันทร์ยื่นมือมาลูบแก้มเขาเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้กฤษขนลุกซู่ เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไปใช่หรือไม่ แม้ในใจจะหวั่นไหว แต่กฤษกลับพยักหน้ารับไปอย่างไม่รู้ตัว เช้าวันรุ่งขึ้น กฤษตื่นขึ้นกลางป่าราวกับฝันไป เสียงกระซิบของนวลจันทร์ยังดังก้องอยู่ในหัว อย่าทิ้งข้า เจ้าสัญญากับข้าแล้ว กฤษพยายามวิ่งหนีออกจากป่า แต่ทุกครั้งที่เขาหันหลังกลับ เขากลับพบว่าตัวเองวนกลับมาที่เดิม เจ้าหนีข้าไม่ได้หรอก ชายชราลึกลับปรากฏตัวขึ้น เขาคือหมอผีของหมู่บ้าน เจ้าถูกเลือกให้เป็นคู่แห่งพันธสัญญา วิญญาณดวงนี้ต้องการเจ้ามาแทนคนรักของนางที่ตายไปเมื่อ100 ปีก่อน กฤษหันไปมองนวลจันทร์ เธอไม่ได้ปฏิเสธ เพียงแค่จ้องเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด